กองถ่าย เอ็ม วี Mars Loner สภาวะเดียวดายบนดาวอังคาร
Action.
ซีนแต่งตัวอ่านยัง take หนึ่ง
เปิดเลยเปิดเลย
action
นี่คือนอนเปื่อย
ต้องถ่ายกูไหม
นอนเปื่อย
ไม่นี่คือหาเป็นรูปตอนวิญญาณกูนอน
นี่นี่
อันนี้อันนี้
เออ เดี๋ยวเราทำให้ตัวเยี่ยวจางๆหน่อย
นี่ตอนรถชน
อาจเป็นแค่ครั้งเดียว ไม่มีครั้งต่อไป
ในจิตใจ มันคือความจริง ที่ฉันเป็นอยู่ ในตอนนี้
ให้ไวให้ไว
เดินเดี๋ยวอม
เดินเลย เอางี้
ไอ้ที่มันคุยกันอยู่ปะวะ เดินใกล้ๆหน่อยครับไม่ต้องหันมามองครับไอ้ส้นตีนงั้นเดินสวนเลยวะ
เพราะอะไรเก่งๆนะ
โอ้ยเจ็บ
เราต้องแบบมีปัญหาอีกแล้วต้องแก้ปัญหาอีกแล้ว
ถ่ายทำไมอ่ะ
มันเต็ม
มือนี่
ฟอฝนตกแล้ว
ฝนตกอีกแล้ว
คืนนี้คงหนาว
พัง
มันได้คลิก
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ถ่าย
รู้สึกว่ามีขี้มูกอยู่
ตรงนี้
ตรงนี้
มีจริงมีจริง
รู้สึก รู้สึกว่าแบบต้องใช้ความเป็นมืออาชีพสูงในการใช้ฉากนี้เพราะเป็นฉากที่เราไม่เคยทำ
เสียบเน่า
ใช่ใช่
ไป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 
เหี้ย
อย่าเพิ่งลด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 
หนึ่งสองสาม
มึงอย่านำเข้า
เปรียบดังดวงดาว คงจะมีแต่ฉันที่อยู่อย่างอ้างว้างเปรียบโลกดัง ดวงใจฉันจากไปไม่ย้อนมา
เอาไหม
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ไม่แก้ตีนเร็ว
โดนโดนตีนกูไม่เอา
เอามาเลย
มอนมาดิมอนมาเสด็จมา
ภาษาเทพ ปีนึงเริ่ม ขอเริ่มก่อน อะไรอะอันนี้เนี่ย
อ่ะแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ภาษาเทพเริ่ม ดอฟฟี่ โอ้ย เดี๋ยวเฮ้ยรอด้วย
พอ
ยินดีต้อนรับสู่ทะเลของดาน ไปขึ้นรถกันเลยไปเจอลิงกันก่อนนะ
อาจจะ
พ่อมึงกับรถแมว
มาจบจบที่ไหนมานะ
ถ่ายรูป นะครับเอา เครื่องบินอยู่นี่
ทุกคนเรากลับบ้านกันเถอะ
กลับบ้านนะครับทุกคน
ไปแล้ว ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอม ไปถ่ายเอา
พวกเรา เพื่อนกัน
ล่องลอยไร้วิญญาณในจิตใจ เหตุใดโลกจึงอ้างว้างเหลือเกิน
เนี่ยเนี่ย จะได้เจ็บเนื้อเลย
เอาเป็ดด้วยเหรอ
ไม่เอาไม่เอา เออเดี๋ยวก่อนนี่ลง ไอ้ที่เล่นมาไม่เอาลงเอาอันนี้แหละ
จะมาเข้าใจ ไม่มีเธอ ไม่มีใคร ไม่มีคน แม้จะมาเข้าใจ
เอาไปเอาไป
ในความจริง ฉันแสนเปลี่ยว เคว้งคว้าง
อัดคลิปไว้ปะอัดคลิปไว้ปะ